ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก
ที่กำลังของ3หน่วยงานหลักตำรวจปปป.สำนักงานปปท.สำนักงานปปช.นะครับวางแผนประชุมนำสู่การจับกุมศรีสุวรรณจรรยาพร้อมพวกรวม3คนนะครับทรัพย์สินของนายศรีสุวรรณจรรยาเท่าที่ผมทราบนะครับคนธรรมดาอะไรจะซื้อบ้านเดี่ยว2หลังต่อกันติดกันเดินสายในอาชีพนักร้องมา10ปีแน่นอนที่สุดนะครับคงไม่ใช่มีแต่เพียงเงิน 1.5 ล้านที่ยึดตรวจยึดเป็นของกลาง นะครับผมมายื่นวันนี้นะครับเนื่องจากคดีนี้มันกระทบต่อความเชื่อมั่นขององค์กรหน่วยงานของรัฐในเรื่องการตรวจสอบด้วยสร้างมาตรฐานกระบวนการยุติธรรมไปพร้อมๆกันศรีสุวรรณจรรยาพร้อมพวกรวม3คนเนี่ยนะฮะเป็นคนที่มีชื่อเสียงครับท่านครับก็เป็นห่วงว่านะครับเขาก็มีชื่อเสียงก็มีศักยภาพกลัวว่าจะยักย้ายถ่ายเทหลบหนีหลบเลี่ยงหรือที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่าการฟอกเงินอยากให้ปปง.ถ้าทำได้เข้าไปในตรวจสอบในชั้นนี้ ศรีสุวรรณจรรยาพร้อมพวก3คนยังไม่เพียงพอต้องเอาครอบครัวเขา ครับท่านครับแล้วก็ด้วยความเคารพนะครับก็อยากให้ดูเส้นเงินซึ่งผมเชื่อว่าตลอดเวลา10ปีอย่างที่ได้เรียนไปศรีสุวรรณจรรยาเนี่ยนะฮะน่าจะมีทรัพย์สินที่อาจจะหลบเลี่ยงนะครับยักย้ายถ่ายเทออกไปแล้วครับอยากให้ทางปปง.ดำเนินการเอากฎหมายฟอกเงินไปดูแล้วครับความผิดมูลฐานไม่ว่าจะเป็นรีดเอาทรัพย์ยักยอกหรือความผิดต่อหน้าที่ล้วนเป็นมูลฐานเข้าการฟอกเงินอยากให้งัดกฎหมายปปง.บังคับใช้กับศรีสุวรรณจรรยาไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างเสียสถาบันในการที่ตรวจสอบของหน่วยงานภาครัฐครับท่านครับ ผมกล่าวอีกนิดนึงครับท่านมีอะไร ครับ
ตามอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานนะคะจะสามารถเข้าไปตรวจสอบบัญชีของคุณศรีสุวรรณได้ไหม
คือถ้าพูดง่ายๆว่าอย่างที่เรียนแต่ต้นว่า หากมีคำสั่งมอบหมายพนักงานเจ้าที่นะกระบวนการทั้งหมดเนี่ยอย่างทนายอั๋นมามอบให้ นะครับและพยานหลักฐานอย่างอื่นประกอบเนี่ยนะ ถ้าปรากฏเป็นความผิดมูลฐานเนี่ยนะเราก็เสนอคณะกรรมการธุรกรรมเนี่ยเพื่อพิจารณามอบหมายพนักงานเจ้าที่ให้ตรวจสอบธุรกรรมและทรัพย์สิน นะการตรวจสอบธุรกรรมทรัพย์สินของปปง.อย่างที่เรียนนะฮะนอกจากผู้กระทำความผิดแล้วเนี่ยผู้เกี่ยวข้องสัมพันธ์ด้วยนะครับเราจะตรวจสอบทั้งเส้นทางการเงินและอะไรทุกอย่างนะไม่ต้องห่วงนะคือถ้าดูเคสนี้ก็ไม่ได้มีความสลับซับซ้อนอะไรเนี่ยซึ่งปปง.ก็ทำมาหลายกรณีแล้วนะอย่างที่คุณอันเห็นนะครับเรื่องนี้ไม่ได้เรื่องซับซ้อนอะไรครับเพียงแต่ว่าต้องเข้าสู่กระบวนการนิดหนึ่งนะกระบวนการตรวจสอบอย่างที่เรียนนะเพราะปปง.นี่ทำงานในรูปแบบของคณะกรรมการธุรกรรมนะอย่างที่สื่อมวลชนเห็นอยู่แล้วว่าคณะกรรมการธุรกรรมก็ประกอบด้วยหลายองค์กรนะที่เข้ามาตรวจสอบนะเพราะนั้นเราก็ต้องมีพยานหลักฐาน เพื่อเสนอพยานเพื่อเสนอคณะกรรมการธุรกรรมเนี่ยให้มอบหมายพนักงานเจ้าที่นะก็ไม่ต้องกังวลนะฮะเรื่องนี้ ถ้าผิดความผิดมูลฐานฮะปปง.ก็ดำเนินการเต็มที่อยู่แล้วทั้งในเรื่องทรัพย์สิน และก็หากการกระทำนั้นเนี่ยจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินอะไรต่างๆก็ความผิดฐานฟอกเงินเราก็ดำเนินการอยู่แล้วครับผมครับ
เฉพาะที่เห็นเป็นบ้านครับท่านครับ
ครับครับก็เป็นข้อ
เป็นหนังสือจากปปง.ไปแปะได้สักต้นเดือนหน้าได้ไหมฮะท่าน
คืออย่างที่เรียนนะว่าคือทรัพย์สินต่างๆเนี่ยถ้าเกี่ยวกับการกระทำความผิดเนี่ยปปงก็ยึด อายัดได้ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นของผู้กระทำความผิดเองหรือผู้เกี่ยวข้องสัมพันธ์อื่นๆอย่างที่คุณอั๋นบอกนะดำเนินการได้หมดนะครับนะหลังจากยึดแล้วเนี่ยอย่างจากยึดอายัดแล้วกระบวนการต่อมาก็คือว่าเรื่องปิดป้ายปิดประกาศมันเป็นปิดคำสั่งมันก็เป็นกระบวนการอยู่แล้วครับไม่ต้องกังวลนะเรื่องนี้นะครับผม
แต่บัญชีของคุณศรีสุวรรณก็ตามที่เคสกรณีข่าวนี้ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการให้เงินสดเป็นก้อนไม่ได้มีการโอนย้ายถ่ายเทผ่านทางธนาคารนะคะจะตรวจสอบยังไงคะรวมถึงบัญชีม้า
คืออย่างที่เรียนนะว่าปัจจุบันนี่อาชญากรเนี่ย <laughs> เขาไม่มีแล้วครับที่จะทิ้งร่องรอยเป็นธุรกรรมทางการเงินนะฮะก็ไม่มีแล้วครับแต่มันมีพยานหลักฐานอย่างอื่นว่า เขาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับใครบ้างนะก็เท่าที่ปรากฏข่าวก็มีพยานหลักฐานพอสมควรแล้วว่ามีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับใครบ้างนะปปงไม่ได้ยึดธุรกรรมทางการเงินอย่างเดียวอย่างที่เรียนนะฮะว่าพยานหลักฐานอย่างอื่นที่บ่งชี้ให้เห็นว่าเขาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับใครนะ ก็สามารถดำเนินการรับสินได้ครับ นะครับไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าปปงไม่ใช่เคสแรกนะที่ทำซึ่งเรื่องนี้ถ้าดูแล้วก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรนะครับทนายนะครับผมนะครับผมเพียง
มันจะใช้เวลานานไหมคะกว่าเรื่องจะเข้าสู่คณะกรรมาธิการในการ
ก็ไม่นานหรอกครับเรื่องนี้เพราะถ้าพยานหลักฐานอะไรมันชัดเจนก็ประมวลเรื่องเข้าสู่คณะกรรมการธุรกรรมมอบหมายพนักงานเจ้าที่แล้วก็ดำเนินการตรวจสอบธุรกรรมทรัพย์สินได้เลยนะครับ
เบื้องต้นที่ท่านดูพฤติกรรมแล้วเนี่ยมันมีประเด็นไหนที่พอจะเข้าข่าย มูลฐานอะไร
คือตอนนี้ถ้าดูก็ ความผิดฐานสนับสนุน เจ้าพนักงานนะตามความผิดมาตรา3วงเล็บ5นะต้องไปดูนะประเด็นที่2คือความผิดฐานกรรโชกหรือรีดเอาทรัพย์เนี่ยต้องไปดูองค์ประกอบความผิดก่อนนะครับเรายังไม่ได้เห็นพยานหลักฐานนะฮะอันตามประมวลกฎหมายอาญาอันมีลักษณะเป็นปกติธุระตามมาตรา3วงเล็บ18นะฮะอันนี้ก็เท่าที่ดูฟังข้อมูลนะแต่ยังไม่เห็นพยานหลักฐานนะครับทีนี้ถ้าพยานหลักฐานไปถึงมูลฐานอะไรเนี่ยปปงไปได้หมดนะครับนะขอให้ มีพยานหลักฐานนำไปสู่การกระทำความผิดครับ
แสดงว่าการตรวจสอบสามารถตรวจสอบย้อนหลังพฤติกรรมก่อนหน้านี้ได้
ได้ครับได้ปปงสามารถดำเนินการตรวจสอบย้อนหลังได้ ครับ
อย่างทนายอั๋นเองก็
ครับคือทุกคนนี่ถ้ามีพยานหลักฐานอย่างทนายอั๋นมีพยานหลักฐานก็เอามาเสนอได้นะประกอบสำนวนนะในการประกอบเรื่องในการที่ปปงจะเสนอครับนะอย่างวันนี้พยานหลักฐานที่ถ้ามีนะก็ไปประมวลเรื่องเสนอ ประกอบได้นะครับเพราะเดี๋ยวพนักงานสอบสวนก็ต้องรายงานพฤติการการกระทำความผิดตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการประสานเนี่ยมาให้ปปงดำเนินการอยู่แล้วครับผม นะไม่ต้องกังวลนะครับปปงดำเนินการเต็มที่นะฮะเพราะว่า มีการกระทำความผิดแล้วเราก็ติดตามทรัพย์สินนะจากการกระทำความผิดนะครับเป็นหน้าที่ของปปงที่ดำเนินการและก็มีหลายกรณีที่ปปงดำเนินการได้นะซึ่งเรื่องนี้ถ้าดูพยานหลักฐานอย่างที่เรียนว่าก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรมากมายนะครับผมครับ
ต้องรอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือทางปปชส่งข้อมูลพยานหลักฐานอะไรมา
คือปกติพอมีการกระทำผิดขึ้นนี่ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการประสานเนี่ยเขาก็ต้องรายงานมาที่ปปงอยู่แล้วครับอันนั้นก็มาประกอบอยู่แล้วครับครับผมและพยานหลักฐานที่คุณทนายมายื่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรานำเข้าไปประกอบเป็นพยานหลักฐานที่เสนอคณะกรรมการธุรกรรมเพื่อพิจารณามอบหมายพนักที่ด้วย
ถ้าอย่างกรณีวันนี้ครับผมมายื่นเนี่ยทางปปง action ได้เลยไหมครับท่านครับหรือว่าต้องรอ
ได้เลยครับก็เดี๋ยวเรื่องท่านเลขาก็จะแทงเรื่องเข้าไปสู่กองข่าวกรองทางการเงินนะซึ่งมีหน้าที่ในการประมวลเรื่องเสนอคณะกรรมการธุรกรรมเขาก็พิจารณาพยานหลักฐานนะฮะแล้วก็หาพยานหลักฐานอื่นประกอบนะมันเป็นหน้าที่ของปปงอยู่แล้วนะครับผมนะถึงแม้ทนายอั๋นไม่มายื่นเนี่ยปปงก็ดำเนินการอยู่แล้วครับเรื่องนี้ถ้าปรากฏความผิดมูลฐานนะครับนะฮะครับผมนะขอบคุณนะครับผมครับผมครับ
ครับ ผมขออนุญาตฝากถึงคุณศรีสุวรรณครับ ใน2ประเด็นนะครับวันนี้ที่พาลุงศักดิ์คนเสื้อแดงมาด้วยเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยคุณศรีสุวรรณจรรยา ทำให้ผมต้องผิดหวัง ผมเข้าใจว่าที่มาของเงินของคุณศรีสุวรรณมามีรายได้มา2ทางทางแรกครับเป็นนักร้องรับจ้างมีเจ้าของค่ายค่ายเขาให้เงินเนี่ยนะครับเงินเดือนประมาณสัก2 ถึง 4 แสนบาทมีคอมมิชชั่นต่างหากคอมมิชชั่นดูจากอะไรฮะดูจากผลงานที่ไปทำถ้ามีคนด่าคุณศรีสุวรรณเยอะ นะครับคอมเมนต์ด่าเยอะยิ่งดีครับเพราะเจ้าของค่ายชอบนะครับให้คุณศรีสุวรรณไปเลือกไปทำอยู่2อย่างคือ1ก็คือว่าไปเล่นงานฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองกับ2ก็คือเบี่ยงเบนความสนใจที่เจ้าของค่ายไม่ต้องการให้รับรู้ว่ากิจการเจ้าของค่ายทำอะไรอยู่กิจการของเจ้าของค่ายศรีสุวรรณเนี่ยนะฮะชอบซื้อเรือลำน้ำชอบซื้อของเล่นกับ2ก็คือว่าชอบประเคน นะครับผลประโยชน์ ให้กับนายเจ้าสัว นะครับนี่คือช่องทางแรกของศรีสุวรรณมาจากเจ้าของค่ายอย่างที่สองครับไปร้องเรียนหน่วยงานต่างๆนะครับมีชื่อมีเสียงภาคเอกชนที่ถูกนะครับคำสั่งทางปกครองอย่างใดๆกระทำต่อพวกเขาเขาวิ่งมาหาคุณศรีสุวรรณเพราะมองว่าศรีสุวรรณอาจช่วยเขาได้นี่คือรายได้สองทางแต่ไม่ยักจะรู้นะครับว่าคุณศรีจะกล้า นะครับมามีพฤติกรรมอย่างนี้ อย่างที่สองผมบอกอย่างนี้นะครับว่าวันนี้ที่พาลุงศักดิ์มาด้วยความจริงลุงทศพลว่าจะมาด้วยนะครับแต่แกอาจจะเดินทางมาไม่ถึงเรามาประกาศชัยชนะ ชัยชนะหมายถึงอะไรฮะหมายความว่าไอ้สิ่งที่พวกเราออกมาทำผมกับลุงศักดิ์ลุงทศพลนะครับตกอยู่ในชะตาเดียวกันกับที่ศรีสุวรรณถูกศรีสุวรรณกระทำศรีสุวรรณนะครับร้องเรียนไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทยนะครับสร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นกับพื้นแผ่นดินนี้และศรีสุวรรณจรรยาเป็นมูลเหตุหรือต้นเหตุของความขัดแย้งในสังคมผมยืนยันเรื่องนี้มาโดยตลอดแต่ผมทนายอั๋นบุรีรัมย์ครับใช้วิธีการในการที่จะ ร้องคัดค้านตามกระบวนการตามกฎหมายแต่ลุงศักดิ์ลุงทศพลเขามีวิธีการของเขาอันนั้นว่ากันไปนะครับทุกท่านครับเดี๋ยวเอาลุงศักดิ์มาพูดนะ
ครับสวัสดีสื่อทุกท่าน ผมขอย้อนไปเหตุการณ์วันนั้นผมให้ปริศนาไว้ที่หน้าปอทว่า หนึ่งหรือสองคนที่ผมทำร้ายมันต้องชั่วที่สุดในประเทศนี้ ไปย้อนดูข่าวเดิมนะผมให้ปริศนาไว้ตั้งแต่วันนั้นเป็นเวลา15 เดือนเต็ม ฟ้ามีตานะครับและชมไปกันอีกยาวๆนะครับผมเองไม่ใช่ว่าชอบความรุนแรงแต่บางครั้งเราต้องใช้ความรุนแรงในการเปิดแผล ครับขอบคุณมากครับที่พี่น้องประชาชนส่วนมากนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมต่อสู้ เอาความถูกต้องกลับคืนมานะครับกระท้อนอยากให้อร่อยต้องทุบให้มันช้ำแล้วมันค่อยอร่อยขอบคุณมากครับ
โอเคนะครับ ขอบคุณมาก
บอกว่าความไม่ชอบมาพากลเรื่องของเส้นเงินของคุณศรีสุวรรณที่เอามาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
<laughs> อันนี้ขออนุญาตนะครับเอาเป็นว่าเปิดเผยเท่าที่เราเห็นเราทราบเนี่ยนะครับความจริงมีคน ตอนที่ผมออกมานะครับต่อสู้กับความไม่ถูกต้อง 7-8 เดือนที่ผ่านมาศรีสุวรรณคือหนึ่งในนั้นนะครับที่ไปร้องพรรคก้าวไกลไปร้องพรรคเพื่อไทยผมก็เข้าไปสวนนะครับเรื่องนโยบายเงินดิจิตอลตอนนั้นเนี่ยนะครับผมก็เข้าไปสวนกระทั่งกกต.นะครับมีคำสั่งยกคำร้อง ตอนนั้นเนี่ยนะครับมีพี่น้องประชาชนส่งข้อมูลมาให้ผมก็เป็นบ้านที่ศรีสุวรรณอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะฮะเป็นบ้านที่ซื้อ นะครับซื้อต่อกัน แล้วทุบแล้ว built-in อย่างสวยเลยครับบ้านหลังนั้นมีมูลค่าเยอะนะครับหลายล้านบาทก็ตั้งข้อสงสัยว่าศรีสุวรรณเป็นใครมาจากไหนยังไงผมย้อนไปกลางปี 65 ผมไปตรวจสอบนะครับที่สภาทนายความว่าคุณศรีสุวรรณจรรยาเป็นทนายความมีใบประกอบวิชาชีพเป็นทนายความหรือไม่สภาทนายความตอบกลับมาว่าไม่ใช่ทนายความ นะครับไม่ใช่ทนายความแต่ว่ามีพฤติกรรมคล้ายจะเป็นทนายความแล้วเคยไปประกาศในรายการหนึ่งนะครับของช่อง 9ว่าเขาเป็นทนายความนะครับผมก็เลยนะครับเริ่มรู้จักศรีสุวรรณตั้งแต่ปี 65 นะครับ ที่ผมบอกว่าศรีสุวรรณเนี่ยนะครับมีรายได้มีนักเป็นเจ้าของค่ายอย่างงู้นอย่างนี้นะครับมีเจ้าของค่ายดูแลส่งเสริมสนับสนุนตอนนี้เจ้าของค่ายเขาก็ยังเหลือนะครับ เก็บตัวเล่นไว้อยู่หนึ่งตัวนะครับซึ่งตอนนี้โอ้โหได้รับความชื่นชมจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากนะครับก็ดูกันไปครับจับตากันดูว่าไอ้สิ่งที่ผมได้ยินมาแล้วเล่าสู่พี่น้องสื่อมวลชนผ่านไปยังพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเนี่ยว่าจริงหรือเปล่านะครับว่าพฤติกรรมเนี่ยนะครับที่มีเจ้าของค่ายส่งเสริมนะครับสนับสนุนให้ไปเล่นเกมที่นะครับทำไปเบี่ยงเบนความสนใจไปนะครับไม่ต้องการให้ประชาชนรับรู้ข้อเท็จจริง นะครับท้ายที่สุดประชาชนเราเสียหายครับทุกท่านครับ เอาเคสของคุณศรีสุวรรณจรรยานะครับมาเป็นตัวตั้งอยากให้คนไทยกลับมามีสติอยู่ในฐานความเป็นจริงอยากให้พี่น้องคนไทยเนี่ยนะครับหวงแหน ประโยชน์ของตัวเองสนใจการเมืองครับทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
เจ้าของค่ายเป็นใครครับ การนักการเมืองครับ
นักการเมืองครับระดับรัฐมนตรี
นักการเมือง สี่ ย่อ
นะครับ
ไม่มีชื่อย่อไม่มีชื่อย่อ
ครับก็เอาคิดเอาเองรู้กันอยู่แล้วแหละนะครับ
คนในรัฐบาลมีป่ะหรือก็อย่างเงี้ย
หมดเวลาไปแล้ว
ก็อยู่นี่แหละนะครับอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละนะครับอันนี้คือเขาว่ามาผมว่าต่อนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมไปหมิ่นประมาทศรีสุวรรณแต่ว่าคุณศรีสุวรรณผมจะบอกอะไรให้นะครับ ลืมพูดเลยเนี่ยเกือบจะลืมเลยไคลแม็ก ผมบอกว่าถ้าตลอดเวลา10 ปีของศรีสุวรรณที่มาร้องเรียนเนี่ยนะฮะ มีพฤติกรรมใครที่เป็นผู้เสียหายไม่ว่าจะเป็นประชาชนนะครับหรือ ข้าราชการหรือหน่วยงานองค์กรที่ถูกศรีสุวรรณไปรีดตลอดเวลา10 ปีเนี่ยติดต่อมาที่ผมติดต่อมาที่ผม นะครับผมนะครับเดี๋ยวพาดำเนินการ ในทางตรงกันข้ามครับถ้าศรีสุวรรณประกาศตัวบอกนะครับองค์กรเพื่อชาติเพื่ออย่างงุ้นอย่างนี้ถูกยุบไปก็เพื่อชาติตั้งขึ้นมาใหม่ก็เพื่อชาติถ้ารักชาติจริงหวงแหนสมบัติของชาติจริงไอ้ใครที่คุณทำที่คุณมีข้อมูลเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรหรืออธิบดีแม้แต่อธิบดีคนที่คุณไปเรียกเนี่ยถ้ามีข้อมูลจริงส่งให้ผม ผมทนายอั๋นบุรีรัมย์พร้อมตรวจสอบครับผมไม่กลัว อะไรที่เป็นความจริงอะไรที่เป็นความไม่ถูกต้องผมพร้อมจะชนผมทนายอั๋นบุรีรัมย์และลุงศักดิ์เอาด้วยไหม
เอาด้วย
นะครับผมพร้อมเอาชีวิตของเราสองคนแรกผมไม่กลัวถ้าข้อมูลมีจริงส่งต่อให้ผมครับคุณศรีสุวรรณถ้ายังมีสำนึกของ ความเป็นคนที่บอกรักชาติส่งมาให้ผมผมเดินเกมต่อนะครับ
ท้าชนเลยใช่ไหมคะ อันนี้ประกาศท้าชนคุณศรีสุวรรณเลยนะคะ
โอ้ยคุณศรีสุวรรณผมท้าชนตั้งนานแล้วนะครับคุณศรีสุวรรณนะครับพฤติการเนี้ยกระจอกกว่าที่ผมคิดกระจอกคุณศรีสุวรรณคือตัวกระจอกคนหนึ่งนะครับไม่ได้มีอะไรยิ่งมามีพฤติกรรมอย่างเงี้ยนะครับแล้วผมประกาศว่าคุณศรีสุวรรณคงไม่สามารถกลับ มาได้อีกแม้ตอนนี้ได้รับการปล่อยชั่วคราวได้รับการประกันตัวแต่คุณศรีสุวรรณผมเชื่อว่าไม่เดินสายแล้วน่าจะเลิกอาชีพแล้ว
เห็นว่าเขาจะเดินหน้า
นะครับ
ร้องเรียนต่ออะไรเงี้ยไม่หยุดเลย
ผมโอ้ยกล้าหรอครับอายไม่กล้าหรอกนะครับ
หลักฐานที่ขอถามเรื่องหลักฐานนิดนึงหลักฐานที่เอามาให้วันนี้ค่ะเราค่อนข้างมั่นใจไหมคะว่าเส้นทางที่10 ปีที่คุณศรีสุวรรณทำงานมาเนี่ยมันมีการตบทรัพย์มันมีการเรียกทรัพย์ที่ผิดให้ผิดที่ติดทางมา
ผมบอกได้อย่างแรกครับบ้านครับบ้านต้องโดนบ้านต้องโดน
เพราะว่า
บ้านสองหลังมีมูลค่าครับ
อะไรคะว่าต้องโดนเพราะว่าเป็นชื่อบุคคลอื่นที่โอนมาหรือว่าอะไรยังไง
ของเขานั่นแหละครับเอาเดี๋ยวค่อยดูหมายความว่าบ้านต้องโดนก็คือตลอดเวลา10 ปีศรีสุวรรณไม่ใช่ทนายความ ไม่ประกอบวิชาชีพเป็นวิชาชีพที่ร้องเรียนอย่างเดียวนะครับ
คือเชื่อว่าเงินที่ได้มาคือบ้านเงินมาจากการตบทรัพย์ตลอด10 ปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
อันนั้นเป็นหน้าที่ของปปงนะครับแต่ว่าไอ้ที่เห็นทรัพย์สินที่เป็นก้อนเนี่ยที่ผมนำมาให้วันนี้นะครับผมเปิดเผยได้แค่บ้าน นะครับที่สองหลังซื้อต่อกันให้ปปงเดินต่อ นะครับ
ขอเสริมนิดนึงนะครับ ขอฝากถึงพี่น้องชาวใต้ ที่ใต้ก็มีหนึ่งคนนะครับในลักษณะนี้นะครับร้องและเปิดแผลเขาแล้วก็ตกลงรับเงินนะครับในลักษณะนี้นะครับก็พี่น้องชาวใต้นะครับผมในฐานะคนอีสานผมอยู่ใต้22 ปีผมก็รักท่านนะครับเราอยู่แผ่นดินเดียวกันคำว่ารักชาติหนึ่งอย่าสร้างปัญหาให้กับสังคม สองอย่าอิจฉาริษยาซึ่งกันและกันสามให้มีคุณธรรมจริยธรรมนี้ก็รักชาติแล้วครับไม่จำเป็นต้องแสดงตนอะไรให้มากนักขอฝากชาวใต้นะครับถ้ามีอะไรให้ลุงศักดิ์ช่วยบอกนะครับที่ใต้มีอีกหนึ่งคนนะครับลักษณะนี้ขอบคุณมากครับ
ลุงศักดิ์ในฐานะคู่ปรับของคุณศรีนะมีอะไรจะฝากถึงคุณศรีสุวรรณไหม
ความจริง
ตอนนี้เหรอครับคงจะไม่มีอะไรฝากหรอกครับถ้าฝากไปก็เหมือนคนผู้อาวุโสอลังแกน้องนะครับแต่ผมก็พูดตรงๆว่าแบบว่าเขาก็รักชาติผมก็รักชาติแต่การรักชาติมันผิดกัน รักชาติอย่างผมเน้นคุณธรรมจริยธรรมไม่รับเงินนักการเมืองและองค์กรใดทั้งสิ้นใช้เงินส่วนตัวของผมกับทนายนี่แหละในการต่อสู้เพราะผมไม่ต้องเป็นเบ้ใครสักคนหรือเผด็จการใครสักตัวในประเทศนี้สู้กันแบบแฟร์ๆสู้กันแบบเท่าที่กำลังเรามีขอบพระคุณมากครับ
ความจริงทิ้งท้ายตรงนี้นะครับความจริงผมเตรียมคำร้องมายื่นร้องเกียงเรืองไกรผมเคยไปยื่นกกต.นะครับกรณีคุณเรืองไกรร้องเท็จแต่ว่าวันนี้มันเป็นประเด็นมากกว่านะครับก็วันสองวันนี้แหละนะครับขอฝากแล้วก็ผมจะไปยื่นผมไปยื่นทวงคืนเขากระโดง EP 1มาแล้วเร็วๆนี้เหมือนกันนะครับต้นเดือนหน้าผมจะมาเอาคืนเขากระโดงบุรีรัมย์ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ทนายกับผมนะเอาหมดอะทุกงานนะ อันไหนเพื่อประโยชน์กับพี่น้องประชาชน สบายดี
ให้เงินเป็นรายเดือนเหรอคะมีข้อมูลว่าเขาให้เงินเป็นรายเดือน
ผมได้ยินมาอย่างนั้นนะครับ
ตัวคุณแค่คุณศรีสุวรรณเองหรือว่านักร้องคนอื่นด้วย
ผมได้ยิน ผมพูดเฉพาะศรีสุวรรณนะครับได้ยินมาเฉพาะศรีสุวรรณนะครับ
รายเดือนประมาณเท่าไหร่
ได้ยินมาว่า2 ถึง 4 แสนบาท
ก็คือให้ทุกเดือนเลย
ก็คงจะทุกเดือนนะครับเพราะงานดูงานแกนะครับก็คงมีอย่างนั้นนะครับเอาเป็นว่าก็คือได้ยินมาอย่างนั้นนะครับผมก็เล่าต่อนะครับไม่รู้จริงไม่จริงให้พี่น้องประชาชนไปหาข้อมูลต่อหรือนะครับความจริงอ่ะพฤติการของเขาเนี่ย มันเป็นประโยชน์กับประชาชนไหมไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยนะฮะแล้วก็ลองดูนะครับ
แล้วเขาต้องมีการกำหนดไหมคะว่าเดือนนี้จะต้องร้องเรื่องอะไรประเด็นไหน
คุณศรีสุวรรณมีข้อมูลมาจากไหนอ่ะ
อืม
มาจากไหนครับก็คงเป็นเจ้าของค่ายมั้งเอาข้อมูลมาให้นะครับก็สกัดทางการเมืองของซึ่งกันและกันผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับจากข้อมูลที่มีคนส่งให้ผมก็จริงไม่จริงอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับ
แล้วคือแต่ละครั้งที่เขาไปขุดเหมือนแต่ว่าเป็นการโยนหินไปถามก่อนนี้เหรอคะ
ต้องแยกกันอันแรกเส้นทางการเงินอันแรกก็คือว่าได้มาจาก นะครับเจ้าของค่ายให้อันที่สองก็คือนะครับก็คือ หากินเองก็คือมีชื่อเสียงแล้วรับงานรับจ็อบนะครับจากเจ้าของโรงแรมเจ้าของธุรกิจที่ได้ถูกกระทบจากคำสั่งการปกครอง นะครับก็มาหาศรีสุวรรณศรีสุวรรณก็ชนให้ นะครับแต่ไม่รู้ไม่คิดไม่ถึงว่าจะมีช่องทางที่3ที่เขาปุ๋ยนะครับรายได้พิเศษเนี่ยนะครับที่ไปรีดเขาเนี่ยนะ